การเพิ่มปริมาณพืชหรือการขยายพันธุ์พืชนั้นมีอยู่ด้วยกันหลากหลายวิธี ทั้งการตอนกิ่ง การปักชำ และการต่อตา แต่ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่นิยม นั่นคือ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนั้น เป็นการนำยอดอ่อน หรือตาอ่อนของพืชที่เราต้องการจะขยายพันธุ์ มาทำความสะอาด ก่อนที่จะนำไปฟอกฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ติดอยู่ที่ผิวพืช จากนั้นก็จะนำไปเพาะเลี้ยงในอาหารสังเคราะห์ ซึ่งอาหารนี้จะช่วยให้เนื้อเยื่อกลายเป็นต้นอ่อนที่ปลอดเชื้อ และสามารถนำไปตัดแบ่งข้อหรือต้น เพื่อเพิ่มปริมาณต่อไปได้ ซึ่งวิธีการนี้ต้นพืชที่เจริญเติบโต จะมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนต้นแม่ทุกประการ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชมีประโยชน์ทางด้านกสิกรรม คือ ช่วยในการขยายพันธุ์พืชเศรษฐกิจที่มีปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และพืชสมุนไพรที่หายาก นอกจากนี้ยังเป็นการปรับปรุงพันธุ์พืช เพิ่มความต้านทานและทนต่อความแห้งแล้ง และที่สำคัญ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่ปราศจากเชื้อโรค ยังเป็นการกำจัดไวรัสในพืชได้อีกทางหนึ่งด้วย พืชที่นิยมใช้วิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนได้แก่ พืชผัก เช่น ข้าว อ้อย หน่อไม้ฝรั่ง ขิง มันฝรั่ง และพืชผล เช่น สับปะรด กล้วย สตรอเบอรี่ จะเห็นได้ว่าการใช้หลักการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนั้น เป็นการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มาประยุกต์ใช้กับการเกษตรได้อย่างเหมาะสม ถือเป็นก้าวหนึ่งที่คนไทยให้ความสำคัญกับการเปิดรับความรู้ใหม่ๆ เพื่อนำมาพัฒนาใช้กับพืชเศรษฐกิจต่อไป